สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอดโจ FC หลาน้อยอุ้งอิงครับ โอ้พี่น้องตะสะออนครับ เนี่ย รถหลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยเด้ครับเนี่ย ทุ่งนานะครับสองล็อกนี่เต็มนะครับ เต็มเลย มันนี่ มาเจอคันนี้นะครับเมื่อคืนนี่เห็นเพิ่นมา RC ในตำนานครับ เดี๋ยวขออนุญาต พ่อเพิ่นถ่าย บ่ นะครับ RC ในตำนาน ไม่เดินทางมาจากไสเดี๋ยวสิพาไปถามไปเบิ่งเจ้าของเพิ่น
ได้
พ่อ
ว่า
สวัสดีครับ
ติดเป็นร้อยเลย
ว่า RC ในตำนาน
เนี่ยมา100 กว่าโลอ่ะ
มาโซเลกันนี่อีพ่อกัน
แล่นแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะ
จากนี้ไปหา อำเภอเขื่อง ยังซุ่มน้อย25 โลจากจังซุ่มน้อยมานี่ มาศรีสะเกษ30 โล จากหันมานี่ บ่ทันถึงร้อย จากนี่มานี่ จากโล เดี๋ยวนี้อันจากนี้จากหันจากศรีสะเกษมานี่
แต่รถหรูๆบ่มีไผทายเลยเนาะครับเนาะ
บ่
10 โล
มัน
แหมหรูๆแพงๆบ่มีไผสนเลย
อยู่นี่ 10โล เออ อยู่นี่10 โล
เอา
จากนี้ไป หาที่
ย้อนเสีย
10 โลจากนี้ นับกิโลมาผม
เราเขาเราสายตาก็บ่ค่อยดีเราค่อยๆแล่น
เอาก็70 โลเนาะ
เอาบัดนี้ถามอีพ่อ
ยังหรอ
อีพ่อมาจากไสก็
จากเครื่องไหน
เครื่องใน
เออเอา
มา
คือได้เห็นเลยคือได้ยางออกมาพี่
มา กับอาซีคู่ใจ
สวัสดี
อาซีในตำนาน ออกมาแต่จักโมง
2 โมง
2 โมง
โอ้ย 7 โมง
7 โมงมื้อนี่ มาออกบ้าน เครื่องใน
อุบล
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 100 กว่าโล
จักกิโลก็ร้อย
ร้อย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 
มากับอาซีคู่ใจเมื่อกี้นี่ มาแล้วปักหมุดปักหมายได้หม่องเต้นนอนเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่รู้ปักหมุดปักหมัดไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เลย
เฮ็ดบ่เป็น
บ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น
มานี่ ลอยบ่นี่
ไม่รู้หมุดหมดไม่รู้เรื่อง
กดมาลอยเลยบ่
บ่40 50
40มาเรื่อยๆ
เออ
จักปีแล้วนี่
ใจ
พ่ออายุ
มัน40 โล
บ่ได้ถามรถ
บ่
อีพ่ออายุเท่าใด
70
70ปาดพ่อวัย70กับอาซีคู่ใจอาซีก็
ก็ไรบางทีก็
ที่จะ
อาซี่ก็ 40
98
อาซีนี่จะอยู่กับเจ้าของแต่มือแรกหรือเพิ่งมือสอง
แล้ว
มือสี่พุ่น
มือสี่
มือสี่
เออ
มือสี่มือสิบ
เออมือสี่
ไหนขอละมวนดิ
เออ ก็สิบอกจังซั่นเถอะเนาะก็มือสี่แล้วเนาะ
เอา เอาบัดนี้
ก็ซื้อต่อเพิ่นเนาะ ยังล่ะ
ตั้งใจมาหาอีหล่าโดยเฉพาะ
มาเที่ยว ก็มาเบิ่งบ้านนำแล้วก็มาเบิ่งอีหล่านำ
เคยมาจักเทื่อไปนี่บ้านเทื่อแรก
ครั้งที่สอง
เทื่อสองเทื่อแรกมาตอนไหน
มากับบุญกฐิน
กฐิน
บุญกฐิน
กฐินเนาะ
กฐินเฮา
บัดนี้
สอง
ได้เบิ่งได้ติดตามอีหล่าตั้งแต่แรกในช่วงไหน
โอ้ยมันก็เฮาเบิ่งโทรศัพท์แม่นบ่ล่ะเบิ่งโทรศัพท์มันก็เด้งขึ้นตอนร้องเพลงพุ่นแหล้วเออตอนไปสมัครพุ่นแหล้ว
ก็หลวมหมดแล้วเนี่ย
สมัครหลังฮ้าน
เออหลังห้าง
เอาเด้งมาหลังฮ้านเนาะครับเนาะ
เออหลังห้าง
ติดตามมากี่ปีแล้ว
โอ้ตั้งแต่ ตอนนี้มันสิเข้า2 ปีแล้วเนาะ
2 ปี
มันจะเข้า2 ปีแล้วเนาะ
2 ปีก็ตั้งแต่มาแรก
ตอนแรกๆเดี๋ยว
พู้นพี่น้อง FC ย่างกันเป็นแถวเป็นสายอยู่มา
แม่นหมดเลย
ที่นี่ จากที่เด้งขึ้นมาคลิปแรกมาออดิชั่นเนี่ย ก็เบิ่งมาตลอด
เบิ่งมาตลอด
เป็นจั่งใดกับเรือนหลังนี้ภาคภูมิใจนำอีหล่าน้อยบ่
โอ้ยภูมิใจกับอีหล่าแล้ว
เออ
นำลูกสาว นำลูกนำหลานไปนั่นแหละเนาะ
เบิ่งแต่แรกตอนอยู่คอกงัวก็
เมื่อคืนเราลองดูแล้วว่า
เพิ่น
แปลกปิดเต็นท์
ฮอดเบิ่งตั้งแต่ฮอดคอกงัวแล้วคอกงัวฮอด แกะพุ่นแล้ว
เออ
ฮอดแพะพุ่นไหมแพะตัวมันตายกัน
ตั้งแต่ยังบ่มีแพะ
เออตั้งแต่พุ่นแล้ว
เพิ่น
ฮอดสระน้ำมันยังไปลงเบิ่งเขาเจ้า
มันมีตอนนี้มันขายตามตลาดนัด
ตึกแหพุ่น เบิ่ง
เพิ่นเบิ่ง เพิ่นมีความสุขก็สุขนำไห้ก็ไห้นำติ
ตึกแห ก็สุกน้ำ เออก็ให้น้ำอีหล่าพากันแล่นอยู่แถวนี้ตัวก็ไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เออ แล่น
เออ
ทงนี่ติ
หมู่เจ้าก็สิเห็นอยู่ตัวแถวนี้
คอนเทนต์ ครับ ครับ เอา
เห็นหมดมันผู้ใดนอทายว่าซั่น
พู้นน่ะพี่น้อง
เด้งมาขึ้นมาหมด
มันตลาดนัด
คน
เออ
พี่น้องเราบ่ขาดสายเด้ครับพู้นน่ะ
แม่นหมดเลย
แท็กซี่น่ะสายกรุงเทพก็มานี่ แท็กซี่
ทางนี้
พอดีทีมงานซอยงานทางในก็เลยบ่ได้มีผู้โบกรถเออเพิ่นรู้จักหม้องลงแล้ว
ด้านนี้ก็รถจอดเต็มทั้งเต็นท์ทั้งรถ
เดี๋ยวโบกเอาเพิ่
มีบ้านมี
นมาจอดก่อนแท็กซี่
แต่มันโลกมันไม่ได้เป็นแบบ
ข่อยมันเป็นหน่วยกู้ภัยนะ
โอ้ ลงได้อยู่มันลงมาละลงมาละ
โห
อยากซอย
เดี๋ยวผมเอิ้นเพิ่นอีกก่อน
บ่มีผู้กล้าไปซอย บ่กล้าไปซอย
ทางพุ่นมันเต็ม
แล้วก็มี เป็นหน่วยกู้ภัย
พยายามที่จะไม่พกเพราะอะไรไม่อยากจะไม่จับจะเลิกอยู่แต่
กรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ พี่น้องมาเรื่อย
มาหามองจอดเลย
มีไฟแช็กอยู่
หามองจอด
ๆอ๋อ
มักแดดก็จอดแดด
เออ
เห็นดูดไม่ได้นะเห็น
มักห่มก็จอดห่ม
ตั้งแต่พูดแล้ว
ติดบ่บ่ติดไปเลย
เบิ่งแตะพุ่นที่พ่อ
โอ้เกือบวะ
ก็ จากนั้นมาก็ซ้ำติดละติ
รับติดเลย
เออ
แม่นเบิดแล้วเนาะ ก็ย่างได้ประกาศมาบอกนั่นอยู่หั่น
อืม
อยู่ข้างกำแพงนั่นงามวยของผมไป ถือมากันแล้วเอาประกาศมาว่า
อืม
แต่ของไผลูก
จากแล้วนั่นเห็นอยู่หั่นอยู่ข้าง
หยิบมาแล้วก็แล้วดอก
ครับ
เลยถือไว้
เอาอีพ่อ ขอบคุณนะครับ ทุกคนมามื้อนี้ก็มีแต่หัวใจดวงเดียวกันเนาะมุ่งหมายมาหาลูกสาวมาหาอีหลา
ใจเดียวกันหมด
นะครับมาหาลูกหาหลานอีหลาน้อย
หาลูกหาหลาน
อุ๋งอิงรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ มื้อ แรกนี้นะครับพี่น้องก็เข้ามานะครับ มีมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงมีกลุ่มปิดด้วยครับเด้อเข้าไปทักที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับถ้ามื้อเดียวมื้อนี้149 บาทนะครับ ถ้าเอาแบบเหมาๆ4มื้อก็399นะครับหรือผู้ใดมาอยู่ใกล้ๆก็มาซอยหน้างานนะครับบัตร140 บาทมี ชิงมีรุ่นงัวนะครับหน้างานบัตรออนมีรุ่นงัวพ่อเอกบอกมีรุ่นงัวแต่บัตรแข็งที่ซื้อก่อนหน้างานน่ะ ลุ้นเงินสด 5,000 บาทนะครับเอาฝากพี่น้อง FC เฮานะครับเอาพ่อ เขาเบิ่งเจ้าของในช่อง YouTube สอนหนุ่มทะเบียนเด้อ
เราบ่มีหรอก
เบิ่งอาซีในตำนาน
แบตมีบ่โทรศัพท์อ่ะ
อันนี้
บ่มีก็ไปชาร์จเด้อปลั๊กอยู่พุ่น
ครับ
ปัก
ของพ่อมีช่องบ่
รถตู้คันใหม่ครับ
รถตู้คันใหม่
ยังบ่ได้จักคลิปกันเลย
รถตู้คันใหม่ฝาก
นั่งเฝ้าอย่างเดียว
ฝากรถตู้คันใหม่นำได้ครับนี่พี่น้องติดตามช่องเพิ่นนั่น
ฝากช่องรถตู้คันใหม่ด้วยนะคร
เห็นเพิ่นมาเม่นในคัลิปผมอยู่นี่
บ
ในไลฟ์ผม รถตู้คันใหม่นะครับ
เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ
เป็นกำลังใจถือว่าเฮาเป็นครอบครัวที่มีหัวใจดวงเดียวกันนะครับเขามา support อีหล่าเขามา support องค์กรสาวน้อยนะครับเพื่อที่ขับเคลื่อนไปนะครับเพราะว่าเฮาก็อยู่ โซเชียลเนาะถ้ากระแสเฮายัง
เป็นการสร้างเครือข่าย
แม่นครับกระแสเฮาอยู่จังซี่เฮาก็อยู่กันได้อีกโดนนะครับไผสิว่าหยังเฮาว่าเฮาเป็นหมอลำกระแสหรือหยังก็แล้วแต่เพิ่นถ้าบ่มีกระแสมันก็บ่ดังได้ดอก
แม่น
เออ
บ่ได้สนใจกับผู้ใดนะ
เนาะเนาะพ่อเนาะ
อ่า
เออบ่ได้สนใจกับโลกฟันผุ
แม่น
เออ
มีใครจ้างมาหรือเปล่า
เอามี เอาอาซีเฮานี่มีผู้เติมน้ำมันให้บ่
บ่
เออมีผู้จ้าง
ควักกระเป๋าเองนี่แหละ
มีผู้จ้างมาบ่
ของเจ้าของเอง
เออ เฮามานี่แต่
ความหัก
แนวเฮาได้นี่คือ ได้มีความสุขกับลูกความสุขกับ
ความสุขเฮา
มานี่แม่หน่อยอีหลาอุ๋งอิงพ่อเอก มีอาหารการกินให้เพียบ
แม่นบ่อดบ่อยาก
บ่อดบ่อยากบ่ได้ซื้อ
มาตอนไหนได้กินตอนนั้น
เข้าไปโลดเข้าไปอยาก
เข้าไปเลย
อยากกินกาแฟก็มี
ขันอยากก็เข้าไปโลดเออ
กาแฟ น้ำก็มีครับ
อาหารก็มีตลอดเวลา
ขับพุ่นเพิ่นมากางเต็นท์อีกแล้วพุ่น
ข้าวปุ้นมีบัก
เออ
20-30 เข่งพุ่น
พี่น้องมาได้ครับบ่มีไผจ้างเด้ออยู่นี่ทุกคนยืนยันผมสิไปเบิ่งแท็กซี่ผมต่อกัน
จากเจ้าของเอง
ขอบคุณอีพ่อ
แม่หน่อยบ่ได้จ้างเด้อแม่หน่อยเลี้ยงเฉยๆ
พ่ อหยังเกาะพ่อหยังเกาะ
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์อาซีในตำนานครับคลิปนี้จะพ่อพันธุ์อาซีในตำนาน
โอ้ไปฮอดบ้านเขาสิถามเด้อ
เอาขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อครับขอบคุณครับรถตู้คันใหม่น้ำครับ อันนี้ป๋าครับป๋าใหญ่ครับ
ป๋าใหญ่
ป๋าใหญ่ในตำนานคือกันนะครับ ตามลูกสาวมาตั้งแรกครับขอบคุณครับ ทุกท่านที่ติดตามชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ